ครับวันนี้เรา พาคนงาน ตอนนี้ ตอนนี้คนงานเก็บข้าวนะครับโดมะม่วงครับ เดี๋ยวเราจะไปลักมะม่วงกินกันนะครับ เราดูดิว่า จะมีผู้ร่วมชะตากรรมกับเราหรือเปล่านะครับครับ อันเนตต่อมวงให้หน่อย
เอาอะไรปอกเนาะไม่ได้ลูกจะปอก
นั่นแน่ได้ ป้าให้หน่อย
มือเปื้อน
ไม่เป็นไร
จะปอกไงวะ
ฮะ
อาจารย์เนี่ยเอย
ตรงนู้น
อาจารย์เนี่ยมันก็เป็น
เรื่องปะ
โอ้ยเฮียแม่งโทษ
เอาแล้วผมจะได้กินไหมเนี่ย
ว้าเนี่ยมันก็เป็นเชื้อโรคเชื้อโรคอู้
อื ม
แก่หรือเปล่า
คิดว่าเราอยู่ในป่าไม่มีอะไรกิน
นะ
เรามีคนร่วมชะตากรรมกับเราแล้ว
โอ้แล้วจะให้ปอกยังไงวะมือก็เปื้อนนะ
มีคนร่วมชะตากรรมกันแล้วพอก็บอกลูกละห้าร้อยพอหนูผมหนูไปเด็ดมามีคนปอกอย่างน้อยก็คนละสองร้อยห้าสิบแต่วะ
ค่าแรงหมด ห้าร้อย
มันยังไม่เรื่องนึกว่ามันเรื่อง
ที่บ้านเยอะแยะไม่กิน
ที่ไหน
ที่บ้านจะไปอยู่นะ
ไม่เอามัน
เอาแบบอย่างนี้เลยนะ
อย่างนั้นแหละ ปอกเดียวพอฟังเดียวเนี่ยพอแล้ว เดี๋ยวแท้เอา อย่างน้อยคนปอกก็ร่วมชะตากรรมสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บข้างหน้า
มันข้างนอกมันเรื่องนะข้างในมันไม่เรื่องไง
อืม
มันรุนหลังไง
อาจารย์จะกินได้ยังไงวะเชื้อโรค
ไม่ ยากกินไม่ใช่
เอายัง
พอ
เชาะปะ อย่างนี้ปะไม่ต้องหรอกกัดเอาเหอะ
โอเคกัดเอา
ห้าร้อยอาจารย์รับไปเต็มเต็ม
ครับผมครับ ก็สองสองร้อยห้าสิบนี่ปอกแล้วมีคนทำ
ไม่ ไม่เกี่ยวกันเลย
ย่าย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โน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 
มีคนมีคนเชื่อทำก็ไปคนละสองร้อยห้าสิบ
ปลามันต้องลงใช่ปะ อย่านะอย่านะกินเลยปลาเขาต้องร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนี่มะม่วงนี่เห็นอยู่หลักฐาน ได้ได้แล้วมะม่วง
ก็ใช่แบบนี้นะ
อ้าวไม่ได้หรอกสองร้อยห้าสิบ
ถ้าจะเอาตังค์ไปเที่ยวสงกรานต์
ไม่ต้องไป ได้ครับเมื่อกี้ให้น้าเขาปอกให้ครับ ลักมะม่วงมากินหนึ่งลูก อร่อยครับ ก็คือ มะม่วงมีเยอะนะครับในดง มันก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะครับ เป็นดงของเจ้าของนาเนี่ยนะครับ น้ำดอกไม้ลูกลูกใหญ่มากนะครับ ดูครับ ลูกใหญ่มาก อันนี้น่าจะเหลืองแล้ว นะครับ ก็มีเขียวเสวย เมื่อกี้ที่เราเก็บไปเขียวเสวย นะครับ มันเลย โอเคครับ เนี่ยเขามีม่วงเนี้ย เขียวเสวยครับน่าจะเขียวเสวยอยู่รอบนอกอะ แล้วก็มีเสียค่อนข้างที่เยอะนะครับดูแล้วน่าจะไม่ค่อย ได้ดูแลนะครับ นี่ก็มีแมลงต่อย ก็เสียอยู่ ที่โคนต้นค่อนข้างที่เยอะนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้ดูแลครับ เนี่ย ปลูกมะม่วงไว้เยอะมาก นะครับ แต่ต้นมันไม่ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีลูกเท่าไหร่ต้นนี้อย่างต้นนี้ก็ไม่มีเลย นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ ก็ แค่นี้นะครับเป็นการหยอกๆ <laughs> ขอบคุณนะครับ ที่กดติดตามนะครับผมอาจารย์ดอนนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ